สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เมื่อคืนวันเพ็ญเดือน 12 นะคะ ลอยกระทง มื้อนี้ก็เดือนขึ้นช้ากว่าเมื่อวานหน่อยค่ะ ถ่ายคลิปก่อนสิเข้าไปอาบน้ำ ค่อยออกมานอนนะคะ มื้อนี้ก็ลมบ่แฮง แต่บ่ฮู้ว่าดึกๆ สิเป็นจั่งใดนะคะ บรรยากาศก็เงียบไม่เหมือนเมื่อวานที่ว่ามีรถวิ่งเป็นสวนๆ กันค่ะ แล่นเข้าไปในบ้านนะคะ ไปในบ้านน้องครูนะคะ ก็มืดก็ยังอยู่เด้ค่ะ เสียงรถอัดเฟืองก็ยังบ่ทันกลับค่ะ อยู่นาแถวใกล้ๆ เนี่ยแหละค่ะ รถแล่นแฮงๆ จั่งซี้นะ จริงๆ คือบักโดแล่นไปแล่นมานี่ก็เสียว ย้านเขาตำอยู่ค่ะ เพราะว่ามันมืด แล้วโดมันก็สีดำค่ะเนี่ย เบิ่งนะ โด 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 <laughs> ตาไฟ ไอ้โดตาไฟ <laughs> ผู้สาวบ่มา เด็กมันบ่มา บ่แม่นผู้สาว เออ ผู้สาวเต็มปากบ่ได้อะ เด็กบ่มาอีกแล้ว บอกแล้ว บอกแล้ว อย่าเล่นกับความรัก ที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ โดเอ้ย เอ็งท่องไว้เลย ท่องไว้เลย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เข้าหน้าหนาว ถ้าเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวขึ้นใหม่ก็สิอีกบรรยากาศหนึ่ง วัยทำงานก็อีกแบบหนึ่ง ผู้เฒ่าก็อีกแบบหนึ่งค่ะ คนละบรรยากาศ คนมีหนี้ก็อีกแบบหนึ่ง คนบ่มีหนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะคะ สุขคนละแบบ ทุกข์คนละแบบ แต่มีหนี้นี่ทุกข์กว่าค่ะ <laughs> มีหนี้ทุกข์หลาย โอ้ย ตาย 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 ผ่านพ้นมาได้นี่ หลุดพ้นมาได้นี่คือ อย่าย่างเข้าไปอีกค่ะ บ่จำเป็นนะคะ เป็นหนี้เป็นสินบ่ดีค่ะ บ่จำเป็น อย่าเป็นค่ะ ใช้ชีวิตมีส่ำใดก็บอกสอนเขาคือเจ้าของผ่านมาแล้วเด้ค่ะ บ่แม่นว่าเจ้าของดีกว่าเขาเด้ อย่าเป็นดีกว่าค่ะ ป้านางอยู่ในจุดนั้นมาแล้ว โอ๊ย สุดยอด หัวสิระเบิดค่ะ มืดมืดเนี่ย เห็นบ่คะ มื้อนี้อีหล่าเล่นอยู่อำเภอชนแดนนะคะ เพชรบูรณ์ค่ะ ทางพุ้นก็คือสิหนาวอยู่เลยนะคะ ทางพุ้นก็สิหนาว เพชรบูรณ์เนี่ยก็ภูเขาน่าจะเยอะนะ ศรีสะเกษ คันแทนาหลายค่ะ ภูเขาน้อย เดี๋ยวก่อนที่ป้านางสิเข้าบ้านนะคะ ไปอาบน้ำ เดี๋ยวมาดูใคร เดี๋ยวจะเอาลูกชายจับถอดเสื้อผ้าแล้ว เห็นบ่แน่ เนี่ย หญ้าคาเนี่ย กันลมได้ดีเลยแหละค่ะ ช่วยได้เยอะมากนะคะ ช่วยได้เยอะมาก แล้วเดี๋ยวป้านางสิเช็ดตัวให้เขาค่ะ เช็ดตัวก่อนแล้วค่อยใส่เสื้อนะ เนาะ บักหมู หมูน้อย ตอนนี้เด็กน้อยกำลังแก้ผ้าอยู่ เด็กน้อยกำลังแก้ผ้า <laughs> โอ้ย อย่าทำ เฮ้ย อย่าขี้ดื้อเลยเว้ย หมู <laughs> แบบนี้บ่ไหวเด้ เฮ้ย เสื้อพับแล้ว <laughs> แม่กำลังชมอยู่ดีๆ เวรเลย <laughs> ขี้ดื้อไง โอ้ นิสัย ตี เดี๋ยวจะตีน้อง เดี๋ยวจะตีน้องเลย ตอนนี้เด็กน้อยกำลังถอดเสื้อผ้าอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะใส่เสื้อให้ เดี๋ยวขอเช็ดตัวก่อนนะ เช็ดตัวเช็ดพุงให้สะอาดก่อน ค่อยใส่เสื้อให้นะคะ นี่ กำลังถ่ายอยู่ดีๆ บ่รักษา บ่เอาหน้าแม่ไว้เลยเด้ หมูน้อย ไหน ไหนเบิ่งแหน่ ว้า ไหนเบิ่งแหน่ ไหนเบิ่งแหน่ คันแข้วบ่ ให้เกาพุงติลูก เกาพุง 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 แม่นค่ะ เอฟซีก็คิดคือป้านาง เขาเป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนเรานะคะ เขามีสิทธิ์ที่จะมีชีวิต บ่แม่นว่าเฮาบ่ต้องไปให้ความสำคัญอิหยังมากมาย บ่แม่นค่ะ คนเฮาเกิดมา ถ้าเฮาสิให้ความเชื่อเจ้าของ ความรักความเมตตากับน้อง เราให้ด้วยใจค่ะ ให้ไปโลดค่ะ มันเป็นความสุขที่ได้เร็วกว่าเฮาไปเฮ็ดบุญอยู่วัดนะคะ หรือว่าเฮ็ดบุญอยู่ สร้างโบสถ์สร้างศาลาก็สร้างได้ค่ะ แต่ว่าคน มันมีคนเฮ็ดหลายแล้วเด้ค่ะ เฮาก็แบ่งส่วนหนึ่งมาดูแลเพื่อนร่วมโลกเรา หมูน้อยตัวนี้ ไอ้หมูน้อยตัวนี้ ใช่ค่ะ ก็แค่ FC ซอยเบิ่งโฆษณาให้นะคะ แล้วก็ซอยเบิ่งย้อนหลังให้นำก็ดี แฮ่งดีค่ะ จะได้มีค่าขนมให้หมู ก็ช่วงที่อีหล่าบ่มาทีมหลังบ้านก็บ่มีอิหยังหวือหวานะคะ ก็อย่างที่เห็นเนาะ ก็บ่ว่ากันค่ะ แต่ก็เข้ามาดูเหมือนเดิม FC คนเดิมๆ เสื้อเจ้าของนี่ <laughs> ที่จะตีนะคะ น่ารักจริงๆ เลยจ้ะ ฮักแพงเขา เบิ่งเสื้อ เพิ่นย่างไปดม ดมแล้วดมอีก เสร็จแล้วคาบมาเลยเนี่ย คาบมายองค่ะ น่าตีจริงๆ เลย ช่วยได้เยอะนะคะ สุ่มนี่ค่ะ มันหลับมันนอน ซอยได้เยอะ เบิ่งโฆษณาให้นำนะคะเด้อ ขอบคุณ FC นะคะ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง กดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้านางด้วยนะคะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ช่องลุงเดียอีกช่องหนึ่งค่ะ ลุงเดียยังเปิดสร้างรายได้ยังไม่ได้นะคะ อีก น่าจะรอดูอีกสัก 4-5 วันค่ะ นะคะ ก็มื้อนี้ป้าวันว่าได้ 30 บาท <laughs> แต่คลิปได้ 30 บาทค่ะ คำนวณยอดเงินได้ 30 บาท ของป้านางบ่แม่นสิได้ฮอด 100 อยู่มั้ง ฮอด 100 บ่เนาะ เดี๋ยวเอามารวมกันหลายๆ คลิปก็สิฮอดได้ 100 หนึ่งอยู่ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำนะคะ เกาพุงหน่อย เกาพุงหน่อยลูก ก็คงนะลูก คอมเมนต์เข้ามาค่ะ เดี๋ยวป้านางอาบน้ำออกมา เดี๋ยวสิมาอ่านคอมเมนต์นะคะ อยู่ที่ไหนเดินทางไปทำงาน กลับมืดกลับค่ำก็ขอให้เดินทางถึงบ้านอย่างปลอดภัยทุกผู้ทุกคนนะคะ สู้กับงาน เหนื่อยกับงาน สู้ค่ะ อีหล่าเฮายังสู้เนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวมันสิได้ออกมาเดิก ไปอาบน้ำกันค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าไอ้หมูก่อน เดี๋ยวเช็ดเท้า เอาทิชชู่เปียกนะคะ เช็ด แล้วก็เช็ดบริเวณเนี่ยที่เขาฉี่นะคะ ตามข้อพับต่างๆ ค่ะ แล้วก็ใส่เสื้อให้เขาค่ะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ